พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคะวะโห สิทธิชโยสิทธิราโภสิทธิสุโขภวตุเป ขอน้อมน้อมในองค์สมมาพุทธเจ้าขอน้อมแด่คุณพระธรรมขอน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนนกยุงมีดีที่แหวงขนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบคนเรียกมนุษย์สาว เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์ ใจสกปรกมืดมัวและเร่าร้อน ใครมีเข้าคนเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ได้สมหมายเกิดมาเป็นคนเอ่ย เจริญพรญาติโยมบาสุปุสกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เราก็ได้พบเจอกันอีกวันหนึ่ง ในวันเสาร์วันอาทิตย์
ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี เครื่องหมายของคนดีนั้น จะต้องรู้จักบุญคุณของผู้ให้ อุปการะคุณหรือให้กำเนิดเรา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หมายถึงมีความสำคัญในความดีของสิ่งหรือบุคคลที่มีพระคุณต่อเรา กตเวทีแปลว่าการตอบแทน ต่อสิ่งหรือบุคคล ที่มีพระคุณต่อเรา คนที่มีคุณสมบัตินี้จะทำให้ตนเองและครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความสำเร็จ คุณสมบัตินี้ถือว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐแก่ตัวบุคคล ฉะนั้นท่านทั้งหลาย การรู้พระคุณท่าน การตอบ สนองพระคุณท่าน ไม่ใช่การทำให้ถูกใจท่าน แม้ในทางที่ไม่ดีไม่งาม ความมี กตัญญูตเวทิตาหมายถึงการคิดการพูดการกระทำ เพื่อช่วย ยกย่องเชิดชูท่านผู้มีพระคุณ มิใช่ซ้ำเติมให้ท่านไม่ดีอยู่แล้วเพิ่มความไม่ดียิ่งขึ้น เช่นนั้นเป็นการเอาใจไม่ใช่กตัญญูตเวที จึงเปรียบเสมือนว่าพ่อแม่นั้นเปรียบเสมือนพระองค์แรกของลูก แม่นั้น เปรียบเหมือนครูคนแรกของลูกเป็นพระพรหมเป็นพระอรหันต์ เพราะศีลของพระอริยะหนึ่งขันติความอดทนอดกั้น เป็นธรรมสำหรับเผากิเลสสองนิพพาน เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและเป็นเป้าหมายบรรพชิต ไม่ทำลายผู้อื่นและสรรพสัตว์ และไม่พูดร้ายไม่ทำร้าย สี่สมณะไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์และไม่พูดร้ายไม่ทำร้าย ห้าการพอใจในที่นั่งที่นอนอันสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะไม่ หมู่คณะและพวก หกประกอบความเพียรในกุศลเพื่อทำจิตให้บริสุทธิ์ ฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในหลักสายการปฏิบัติก็ถือว่าเป็นบุคคล ที่ศิษย์หรือลูกศิษย์ควรจะประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นบุคคลที่อยู่ในความกตัญญู การกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ หรือ ต่อผู้มีพระคุณเรา นั่นคือการทำความดี รักษาความดีเหมือนกัวรักษาความเค็ม สิ่งใดที่ละเมิดล่วงเกินบุคคลอื่นผิดศีลผิดธรรม เราจะไม่ทำฉะนั้นการที่เราเป็นลูกก็ดี ถ้าได้ทำความดีพ่อแม่ก็เชิดหน้าชูตาลูกไข่หนอ มีความเจริญหน้าในหน้าที่มีสุขภาพกายสุขภาพจิตมี อาศัยไมตรีรู้จักสัมมาคารวะ วาจาไพเราะและก็มีนิสัยชอบช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่เป็นคน พาลไม่เป็นบุคคลที่เกเร อยู่ในโอวาทรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักประกอบหน้าที่เล่าเรียน หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อันนี้พ่อแม่ก็จะได้รับความยกย่องเชิดชู เพราะแสดงว่าพ่อแม่เลี้ยงมาดีสั่งสอนอบรมมาดี สะท้อนไปถึงคุณครูบาอาจารย์ ที่สั่งสอนลูกศิษย์ดีจนได้ประสบความสำเร็จความเจริญในหน้าที่การงาน ฉะนั้นฉันใด ท่านทั้งหลาย พ่อแม่ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดี ผู้มีพระคุณต่อเราก็ดี ถ้าเราถือว่าเป็นบรรพชนบรรพชิตหรือว่าเป็นบัณฑิตบันเทิงนั้น จำเป็นจะต้องมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง กตัญญูต่อพ่อแม่ตอนที่พวกท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่ารอไปอุทิศบุญกุศล เมื่อท่านจากไป ดูแลเอาใจใส่พ่อแม่เข้าไว้ อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ มีแต่จะนำพาให้ชีวิตเรามี ถ้าเรา ทำให้ท่านมีความสุข เราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่จะนำพาให้ชีวิตเรามีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความกตัญญูย่อมมีความเจริญในชีวิตที่สดใสและก้าวไกลสู่จุดหมายดังใจกว้าง เพราะว่าพ่อแม่นั้นมีพระคุณล้นเหลือนาขนับ บางท่าน อาตมาเห็นนะที่เขาเรียกว่า พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ พ่อพิมพ์แม่พิมพ์เหมือนครูบาอาจารย์นี่เป็นต้นแบบนะโยมเหมือนเป็นพิมพ์ที่เราหล่อพระ พระก็จะออกมาเช่นนั้น ถ้าได้ครูบาอาจารย์ที่ดีพ่อแม่พิมพ์ที่ดีซึ่งส่วนมากจะเป็นผู้ที่ดีที่อาตมาได้สัมผัสครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ย รักเด็กจริงๆนะโยมเป็นคนที่รักเด็กบางคนเห็นเด็กเนี่ย ในสภาพที่ไม่ดีพ่อแม่บางคนหรืออาจารย์บางคนเนี่ยช่วยเหลือลูกศิษย์นะ อาจารย์เห็นโดยเฉพาะอาจารย์ชราคงแสนคำตอนนี้ท่านก็ปลดเกษียณแล้ว นะ ท่านเป็นญาติธรรม สามีท่านพลโทสะอาดคงแสนคำมาถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆเราบางครั้งเนี่ยก็เห็นท่านพูด นะท่านก็ไม่ได้โอ้อวดอะไรท่านก็บอกว่าโอ้ตอนนี้ดูแล ลูกศิษย์คนหนึ่ง มา โรงเรียนก็สายก็เลยไม่รู้ว่าทำไมมาสายมีโอกาสไปเยี่ยมบ้านเขา พอไปเห็นความเป็นอยู่เท่านั้น เด็กคนนี้จะขัดสนเรื่องอะไรที่ท่านช่วยได้ท่านก็ช่วยนะจนถึงเรื่องเงินเรื่องปัจจัยเรื่องสิ่งของ เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีจิตวิญญาณ มีจิตวิญญาณเป็น พ่อพิมพ์แม่พิมพ์เนี่ยครูที่ดีอาจารย์ที่ดีก็มีมาก ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีความกตัญญู ในวันครูแต่ละครั้งเนี่ยนะเราระลึกถึงเอาดอกไม้หรือถ้าท่านปลดเกษียณไปแล้ว ถ้าเรารู้จักว่าท่านอยู่ที่ไหน ก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวท่านบ้าง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่เคยสั่งสอนอบรมเรา ใน ศาสนาที่เรามาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมหรือเคยบวชเคยเรียน อันนี้ก็สำคัญที่เราจะต้องรู้จักกตัญญู ความกตัญญูนี่เป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีนั้นย่อมทำอะไร ก็จะมีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองเพราะผลบุญหรือกรรมดีที่ส่งผล เพราะพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้เชื่อทฤษฎีอื่นทฤษฎีอื่นเป็นเพียงคำนวณเป็นเพียงประเมินเป็นเพียงคาดเดาหรือเป็นเพียง เป็นว่าเป็นวิชาหลักการหนึ่งเท่านั้น ทฤษฎีหนึ่งเท่านั้นแต่คำสอนในบวรพุทธศาสนา อยู่ครอบคลุมไปทั้ง จักรวาล เพราะว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของบุคคลนั้นๆจากผลที่เขากระทำทั้งสิ้น ระหว่างพืชชนิดใด เราก็ได้เมล็ดพันธุ์พืชผลชนิดนั้น เราจะหลีกเลี่ยงหนีผลของการกระทำของเราไม่ได้เลย ฉะนั้นท่านทั้งหลาย อยากมีความสุขก็จงแต่ทำกรรมดี หลีกหนีกรรมชั่วหนีห่างสิ่งไม่ดี ท่านก็จะพบความสุขรักษาศีลห้าเป็นบรรทัดฐาน ของที่เป็นผู้มนุษย์ผู้เจริญผู้ประเสริฐถ้าเราสามารถรักษาศีลได้ เราก็จะมีเกราะแก้วกำบัง ทำให้ชีวิตของเรา พ้นจากอุบัติเหตุอุบัติภัยจากภัยวิบัติที่จะเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายและใจ บางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องคน ต้องฆ่ากันตายขับรถเฉี่ยวกัน ต้องเอาปืนมายิงกันตาย มีเรื่องไม่เป็นเรื่องสามีภรรยาต้องทำลายกัน ถึงกับต้องสูญเสียชีวิต อย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไรโยม เพราะเราไม่ได้รู้จักการฝึกจิตฝึกใจ ไม่ได้ทำความเพียรให้เกิดแก่ สติปัญญาของเรา พอเราไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจฝึกพลัง แห่งสมถะฐานของสติก็ขาดโดยเฉพาะนอกจากไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว นอกจากไม่บำเพ็ญบุญกุศลแล้วเรายังทำจิตของเราให้อ่อนล้าและเศร้าหมองเช่นเป็นสิ่งเสพติดมึนเมาเช่นไปใช้ชีวิตที่หักโหมในทางไม่ถูกต้อง ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ชีวิตที่เราเห็น กันอยู่ทุกวันไม่ว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยอัคคีภัยโจรภัยหรือการทะเลาะเบาะแว้งทำลายเข็นฆ่ากัน ก็เพราะจากต้นเหตุของจิต ที่ขาดสตินั่นเอง คนที่มีความสุขความสำเร็จความเจริญก็เพราะจากจิตของเขาที่คิดดีปรารถนาดีทำดีและทำในสิ่งที่ถูกต้องมีสติก็เหมือนมีเบรกนะโยม เรามีแต่ความเร็วรถสุภาพรถเนี่ยมี ประสิทธิภาพดีขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่มีเบรกมันจะมีความหมายอะไรนะโยมเพราะเบรกคือตัว safety cut ในการที่จะทำให้เราไม่พบอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือออกนอกเส้นทาง นั้นการที่มีเบรกก็เหมือนการฝึกสตินะโยม การนั้นการให้ทานการรักษาศีลการทำสมาธิทำจิตให้เบิกบานหรือผ่องใส ก็เพื่อฐานทำให้จิตของเราเกิดฐานแห่งสติพอสติเต็มรอบจะผ่านพบ มองเห็นสิ่งต่างๆเราจะมองสิ่งต่างๆอยู่เหนือสิ่งที่เรามอง ไม่ใช่อะไรที่เรามองเข้ามาแล้วก็ทั้งยินดียินร้ายชื่นรักไปเลยนะ ชอบกับยินดีไม่ชอบกับยินร้ายไปเลยได้ฟังอะไรที่มาปุ๊บเราถูกเราก็ชอบเลยเชื่อเลยถูกง่ายต่อการถูกหลอกชีวิตก็เหมือนกับเกวนะโยมที่เราแบ่งไปแบ่งมาเปยวนนะโยม ที่ต้องเวไปเวมาตัวเราไม่ใช่เปนะ จิตของเราก็เหมือนที่เขามีเพลงนะ ใจเธอเหมือนกระดาษลมพัดไปพัดมาใครพูดมาเธอก็เคลิ้มไปเคลิ้มไปเคลิ้มมาจนเธอไม่มี แก่นสารของชีวิตจะหาความสุขความเจริญในเรื่องความรักก็ไม่ได้เพราะคนบางคนเนี่ยใครพูดอะไรดีใครพูดอะไรเพราะถูกใจก็เริ่มก็หลงไปอย่างนั้นสตินะโยม สติมาเนี่ย มันปัญญาเกิดสติไม่มีสติเตลิดปัญญามันก็หนีฉะนั้นการฝึกจิตทำสมาธิ มันจึงเป็นปัจจัยสำคัญเราต้องมีหิ้งพระสวดมนต์ไหว้พระไปศึกษาตามวัดต่างๆพอรู้หลักการประพฤติปฏิบัติหลังจากนั้นเราก็มาประพฤติปฏิบัติที่ห้องพระหรือบ้านเราเอง เราก็จะได้ฐานของสติก่อนที่เราจะออกงานก่อนที่เราจะไปทำงานเราต้องพบปะผู้คนอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะเป็นผู้บริหาร องค์กรบริษัทหรือหน่วยงานของรัฐหรือมีหน้าที่ต้องรับ ผิดชอบข้องเกี่ยวกับผู้คนมากๆถ้าการที่เราขาดสติแล้วเนี่ย แน่นอนเราย่อมจะทำอะไร ไม่ได้ถูกต้องตามความเป็นธรรมทั้งหมดเพราะอยู่ที่อารมณ์จิตถ้าอารมณ์จิตดี มองอะไรก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาวะเป็นธรรมแต่ถ้าอารมณ์จิตไม่ดี อะไรกระทบเราก็จะมองสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นธรรม นั้นอย่าให้อคติสีรักแล้วก็ดีชอบก็ดีหลงก็ดีเกิดขึ้นกับมโนจิตไม่ว่าจะทำอะไร เราก็จะประสบแต่อุปสรรคหรือไม่เกิดความราบรื่นสำเร็จในสิ่งที่เราทำเพราะว่าองค์สติไม่บริบูรณ์ฉะนั้นสตินี่นะมันเป็นเรื่องสำคัญในการตัดสินใจเรื่องต่าง
เรื่องที่มีบทกลอน ที่กล่าวไว้ว่าร้อยล้านคนที่รัก ยังประจักษ์ไม่เท่าพ่อแม่รักเราเท่าดวงแด สุดแน่แท้มีแปรผัน อุ่มอกที่พ่อแม่กอด อุ่นตลอดชั่วนิรันดร์ พระคุณล้นอนันต์สุดจะสรรมาเอ่ยความ รักใดเล่ารักเท่าพ่อแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นมิหวั่นไหว ห่วงได้เล่าเท่าห่วงปานดวงใจ ที่พ่อแม่ให้กับลูกอยู่ทุกคราว ยามลูกคืนพ่อแม่ขมตมไร้เท่า ยามลูกเศร้าพ่อแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายพ่อแม่ห่วงดังอุรา ยามลูกมาพ่อแม่หมดรถห่วงใย ยามมีกฤษหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามถึงคราวร่วงรับดับชีวา หวังให้เจ้าปิดตาเวลาตาย เราจะเห็นบทกลอนบทนี้แสดงถึงพ่อแม่ที่มีพระคุณต่อเรามาก พ่อแม่นั้นต้องมีความอดทนนะโยมขันติ แม้กระทั่งพ่อแม่ที่สั่งสอน อบรมเราเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเห็น โค้ชบางคนเป็นโค้ชอาชีพ ที่เขาสอนนักกีฬาจนได้เก่งมีความสำเร็จหลายคนเขาต้องทุ่มเทนะอาตมาเห็นเปรียบเทียบ โค้ชเชน่ะนะเขาเป็นคนเกาหลีเห็นไหม เขาจะได้สัญชาติไทยมาก นะ และเขาก็ได้สัญชาติไทยทุ่มเทสอนจนนักเทควันโดของไทยเราเนี่ย เก่งติดอันดับของโลกนะได้เหรียญทองนะโอลิมปิก ฉะนั้น เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พ่อแม่ก็ดี ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นแบบเรียกพ่อพิมพ์แม่พิมพ์แบบอย่างไร นักมวยนักกีฬาหรือครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้สั่งสอนอบรมศิษย์มาอย่างดี เพราะท่านต้องมีความขันติ ฉะนั้นโอวาทปาติโมกขคาถาที่ย่อนะเป็นย่อเป็นหัวใจในพระพุทธศาสนาเลยเหมือนกันที่บอกว่า ขันติปรมังตะโปติตัดขา ความอดทนเห็นไหมความทนทานเป็นตบะต้องอดทนสอนอดทนสั่งอดทนพูดครูบาอาจารย์นี่ต้องทุ่มเทพูดแล้วพูดอีกทำแล้วทำอีกนะฮะทำให้ลูกศิษย์ดูจนลูกศิษย์เกิดความชำนิชำนาญ เช่นเดียวกับพ่อแม่บงบะเปื่อยปากเปื่อยปากแฉะต้องคอยบอกต้องคอยห้ามต้องคอยสอนลูก โอ้ยนะฮะพ่อแม่เนี่ยทำอะไรเดินดูแลรับใช้เราเนี่ยแสนจะสาหัส บางทีพอท่านแก่เฒ่ามาท่านใช้ไหว้วานนิดๆหน่อยๆใช้คำสุวาทด่าท่านบ้างเถียงท่านบ้างว่าท่านบ้าง นะ ทีนี้ คนแก่เนี่ยนะบางทีก็แก่แล้วชะแรงไว้นะคิดเถอไผแล้วเป็นแน่นอน เขาจึงบอกว่าไม่รักไม่ว่าจงเมตตาช่วยอาทร ช่วยกินและให้นอนพลอยคลายทุกข์ผ่อนพลอยสุขใจ เวลาเราโกรธท่านให้เรานึกถึงเมื่อเยาว์วัยนะ ร้องไห้ยามป่วยไข้ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงตนเติบใหญ่หวังติดตามช่วยอวยชัยหวังเพียงจะได้ยนเติบโตจนสง่างาม เวลาทำอะไรผิดให้คิดถึงเวลา เราเคยป่วยเคยไม่สบายก็ได้ท่านดูแล ได้ท่าน นะถ้าเรามีมโนสำนึกนะฮะ เป็นมนุษย์นะฮะเป็นมนุษย์ ถ้าจิตใจเป็นมนุษย์ต้องระลึกผิดชอบชั่วดีระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ถ้าจิตใจยังหยาบหยาบเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่สัตว์เดรัจฉานบางตัวมันก็ดีนะอยู่จากพ่อแม่นะนี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะอาจารย์เขาเปรียบเทียบให้ฟัง นะ ที่เขาเวลาคนทำไม่ดีเขาเรียกว่าไอ้ชิงหมาเกิดเนี่ย บางทีหมามันก็รู้ภาษาแต่หมาบางตัวมันก็ไม่รู้เขาเปรียบเทียบอย่างนั้นนะเนี่ยอาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังหมาบางคนก็มีประโยชน์ต่อคนอีกนะแต่มันมาก เพราะบางคนนี่โอ้คิดเบียดเบียนข่มเหง ไปหลอกลวงต้มตุ๋นไปทำลายคนอื่นโดยไม่ได้คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษนะ คนแบบนี้ไม่ใช่น้อยนะฮะเขามีเยอะเหมือนกันแต่เราก็ต้องระมัดระวังใช้สติใช้ปัญญาฉะ
ฉะนั้นท่านทั้งหลาย การที่เราเพาะบ่ม ลูก ธิดาบุตรธิดาของเรา นั่นเรากำลังสร้างเมล็ดพันธุ์พืชที่ดี เช่นเดียวกับการที่เราได้ให้เด็ก ไปศึกษา หาความรู้ตามฐานการศึกษาต่างๆก็ดี ฉะนั้นการอบรมสั่งสอน เรื่องศีลเรื่องธรรม เรื่องหลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นนะโยมบางท่านนี่จะสอนเป็นลูกไปในทาง วิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์ หรือเรื่องทางโลกโลก แต่ก็ลืม ไปว่า เรื่องศีลธรรมจริยธรรมเรื่องคุณธรรมเรื่องบาปบุญเรื่องคุณเรื่องโทษ เราจึงเห็นเวลาเด็กบางคนโตขึ้นมามีความก้าวร้าว มีความเข้าใจผิดๆเชื่อผิดๆเพราะพ่อแม่ปล่อยปละละเลยก็เหมือนกันนะ และการที่ไปให้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องพ่อแม่ต้องสอบส่องดูแลนะการเอาใจใส่ในเรื่องหลักความเชื่อทางศาสนา หลักความเชื่อ เรื่องศีลธรรมเรื่องบาปบุญคุณโทษเพราะไม่อย่างนั้นมันจะมีผลพับ ต่อใครต่อพ่อแม่ เพราะเมื่อมีเด็กเขาไม่เราไม่ได้ไปหว่านพืชให้เขาเลยเราไม่ได้ให้ ปุ๋ยต่างปันพึงปัญญากับเขาเลยเราปล่อยเขาตามยถากรรมบางคนพ่อแม่ก็ปล่อยเกินไป ก็มีผลเสียนะแต่เด็กคนนั้นบังเอิญเอาใจใส่หรือได้รับสิ่งดีๆก็แล้วไป แต่มีจำนวนไม่ใช่น้อยที่เด็กบางคน เสียผู้เสียคนหรือพูดง่ายๆว่า ได้รับเอาสิ่งที่ผิดๆเข้ามามีความเชื่อเพราะอาตมาเคยได้เห็นเด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวบางคน โดยเฉพาะข่าวที่ออกมาถ้าเป็นจริงนะ ที่ชายคนหนึ่งชื่อโตหรือยังไงเนี่ย ที่บอกว่าลูกชาย ไปได้ลูกสะใภ้ และตัวเองโดนกลักขัง ทำเหมือนในหนัง นะแล้วมันก็มีคนหนึ่งที่อาตมารู้จักทางภาคใต้ลูกก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนี้แต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้นะไม่ถึงขนาดนี้เพียงแต่ไม่ให้พ่อ ไปไหนอิสระก็บางทีต้องขังพ่อไว้เลยเหมือนกัน คล้ายๆเป็นแบบนี้เหมือนกันนะแต่ในสิ่งที่อาตมาเห็นเนี่ยอาตมาจึงอยาก เป็นเพราะว่าบางครั้ง โยมโตท่านเนี่ยรักลูกเกินไป เห็นได้เขาสัมภาษณ์คุณครูที่เคยสอนไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ตอนนี้มีภรรยาแล้วก็มีลูก เอาพ่อไปขัง เอาแม่ไปขัง อย่างนี้เป็นต้น ท่านทั้งหลายเรื่องบางอย่างเนี่ย เราสามารถป้องกันได้ ด้วยการที่เราต้องปลูกฝังเขาต้องอบรมเขาในทางที่ถูกต้องสั่งสอนเขาในทางที่ถูก ถ้าเราสั่งสอน ไม่สั่งสอนไม่อบรมเลยให้แต่เงินให้แต่มันนี่ พอเราวางรากฐานทำครอบครัวจนร่ำรวยมั่งมีสีสุขแต่บั้นปลายชีวิต ต้องเป็นแบบครอบครัวของโยมโตนี่ก็ไม่ไหวนะภรรยาของโยมโตบอกว่าผูกคอตายอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างเอาใจใส่ มีพฤติกรรมหรือมีภาวะที่น่าสงสัย น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปตามที่คุณโยมโต พูดเนี่ยมันมาก แต่เราก็ยังไม่ด่วนสรุปทุกเรื่องนะฉะนั้นอาตมาจึงอยากให้เป็นบทเรียนนะเพราะไม่พ่อบางคนเราเห็นลูกบางคนฆ่าพ่อ ผู้หญิงบางคนนะเด็กผู้หญิงบางคนก็ไม่เด็กนะครับเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นโตแล้วให้แฟนเนี่ยฆ่าแม่ตัวเอง แล้วก็เคยไปจ้างมือปืนมาฆ่าหลายครั้งไม่ได้สุดท้ายจะจ้างแฟนก็จับได้พอจับได้มาสารภาพว่าแฟนเป็นคนให้จะฆ่า เพื่อจะคุบสมบัติแม่อุตส่าห์เลี้ยงดูมาเมื่อแม่ตายไปแล้วสมบัติจะเป็นของใครล่ะ ก็เป็นของลูก แต่เพราะด้วยความมโนสำนึกผิดชอบชั่วดีไม่มี เราเห็นเจ้าชายพิมพิสาร ที่โดน เอารถ กลับไปคลัง อย่างนี้เป็นต้น พอพ่อตายแล้วลึกได้ตอนที่ตัวเองมีลูก แต่บางคนยังมีลูกยังไม่สำนึกอีกนะ อันนี้ก็เยอะ ฉะนั้นการอบรมการสั่งสอนในสถาบันการศึกษาโรงเรียนเนี่ย อาตมาก็อยากให้เน้นเรื่องศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมเอาพระพุทธหลักพุทธศาสนาเข้าไปสอน นะในเด็กที่เขานับถือพุทธนะเด็กที่เขาไม่นับถือพุทธเราก็อย่าไป บังคับเขาหรือไป เพราะพุทธของเราเนี่ยค่อนข้างจะอิสระอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องสำคัญท่านทั้งหลาย ต้นไม้ ถ้าเราปลูกเราไม่พรวนดิน ไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ย มันก็เป็นต้นไม้ การเจริญงอกงามจะเป็นไปได้อย่างไร
เวลาก็ผ่านไปโดยสายน้ำไปในยอด วันนี้เราทำอะไรอยู่ล่ะโยม ก่อนที่เวลา จะหมดไปจากโลกนี้ มันดินกบหน้า ร่างกายต้องเป็นผุพง เดินลงในน้ำลงน้ำไฟไปส่วนไฟเหลือแต่จิตที่ออกจากร่างที่จะซึมซับเอาความดีความชั่ว ถ้ายังไม่สิ้นกิเลสก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด นั้นก่อนเราจะ ตะวันจะรับขอบฟ้า ขอให้เราประกอบคุณงามความดีทานศีลสมาธิเป็นบุญเป็นกุศลได้หล่อเลี้ยง ดวงจิตของเรา ให้มันก้าวเข้าสู่พระนิพพาน วันนี้ก็จบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียบไพเราะ ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างและสีที่มีคุณค่าวัสดุ อันทรงคุณค่าของที่วิไล หรือถึงไบโอนอก วันนี้ก็จบรายการต่อมาก็จะสวดแผ่เมตตา
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้
หมู่มีประมาณจงมีส่วนบุญมโนยผลข้ากระทำในการบันดลและได้กระทำในบุพการ เราได้เป็นที่พิจารทรงขึ้นคือเบดามาตัวเป็นประธาน ทั้งที่ข้าได้ประสบพบพรานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกามีชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในปรโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสี่และมีคณะ ขันหนึ่งขันสี่มีประมาณ ท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดานก็ดูจากการเราได้รู้ กุศลขายเรานั้นในโมทนาปนัน ส่วนบุญขายพี่ไม่รู้พันก็มูเทวานุกูลประการ ให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณไรโมทนามีครานพโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราชาเวนชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพานองค์สงบสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์พูนผาดจรัญเจริญ
เจริญพร